วันนี้เรามาซ้อมตะกร้อกันใช่ไหม เอออ่ะ อันนี้คือพื้นฐานในการจับเชือกอ่ะลองเตะให้ดูซิ อ่ะเตะเลยนับด้วย
ร้องเพลงร้องเพลงร้องเพลง
เตะเลยเตะเลย
นี่
เอา
ดูคนนี้
อันนี้คือผ่านขั้นตอนมาแล้วก็เตะจับหนึ่งจังหวะอ่า อ่าหนูนาลองดูหน่อยแล้ว เออ โอเคเยี่ยมมากอ่านี้ฝึกฝึกโดยใช้เชือกก่อนสองสามโอ้ใช้ได้โอ้อาพิซซ่า
ซ้อม
เออเตะแล้วจับครับ ฝึกพื้นฐานก่อนฝึกพื้นฐานก่อน อ่า
ได้สองครั้งแล้ว
ตรงนู้นซ้อม ส่วนตรงนู้นยังซ้อมอยู่
เจ็ด แปด อุ้ย
อันนี้ฟ้าจะโชว์เตะสองครั้งแล้วจับ หนึ่งสองจับจับดิจับจับ <laughs> เอาไหม โชว์ให้เขาดูหน่อยเอาไหม หนึ่ง หนึ่งสองแล้วจับ หนึ่งสองครั้งอ่ะ หนึ่งอ้าว
ได้สองคะแนน
โอเคต่อเลย
ว้าว ลูกแรกไม่ข้ามลูกแรกไม่ตอนข้าเล่นกับฝ้ายข้ามนับด้วย ได้สองแล้ว กูได้สอง
คนโยนโยนย่อเข่าด้วยครับ นั่นป สี่กับป หกครับเออป สี่กับปเออป หก แข่งกัน โอ้ยหัว อืมไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ว่ากันเฮ้ย เออ เอาใหม่เอาใหม่
ไม่เป็นไร สองคน
ไป
เฮ้ย ตั้งเกมตั้งเกม มามามา
ใช้มือส่งลูก
คอยดูดูมองมัน
โอ้
ตัวกลางงัดขึ้นมาก่อน
ย่อเข่า ย่ำ อ่า สมาธิครับ นะ ก็ทำให้ถึงครับ